ใน Java Programming บทที่ สี่ นะครับ ในบทนี้เราจะมาพูดถึงสิ่งที่สำคัญมากๆ แล้วก็เป็นจุดเด่นเลยของ Java นะครับ เพราะว่า Java เนี่ยก็เป็น Object Oriented Programming หรือว่า โอ โอ พี ก็คือจุดเด่นของมันก็จะเป็นเกี่ยวกับการสร้าง Object ก็คือการมองทุกอย่างรอบตัวให้เป็น Object นะครับ ในบทนี้เราก็จะมาพูดกันถึงการประกาศ Class การสร้าง Object หรือว่าสร้างวัตถุ แล้วก็ Constructor และสุดท้ายก็คือการกำหนด Class เรามาดูหัวข้อแรกนะครับ ก็คือการประกาศ Class Class ก่อนที่เราจะไปถึงตรงนั้นเราก็ต้องมานิยามคำว่า Object สิ่งที่ คนที่ยังไม่เคยเรียนเกี่ยวกับ โอ โอ พี มาเนี่ย สิ่งที่เป็นปัญหามากที่สุดเลยก็คือไม่รู้ว่า โอ โอ พี คืออะไรหรือว่า Object คืออะไรนะครับ ก็คือ Object เนี่ย จะใช้หลักการมองสิ่งรอบๆตัว หรือว่าสิ่งที่เราพยายามจะเขียนโค้ดขึ้นมาเนี่ย ให้ มองในรูปแบบของวัตถุ ซึ่งเหมือนเราจินตนาการว่ามันมีอยู่จริง อย่างเช่น คลาสของ car หรือว่าคลาสของรถนะครับ เราก็จะมองว่ารถเนี่ย มันคลาสที่เรากำลังเขียนชื่อว่า car ก็คือเรามองว่ามันมีอยู่จริง แล้วก็รถเนี่ยมันมีคุณสมบัติและพฤติกรรมอะไรบ้าง อย่างเช่นคุณสมบัติของรถ อย่างเช่น อ่าเป็นรถยี่ห้ออะไร อย่างเช่นเป็น บี เอ็ม ดับเบิลยู เป็น Mercedes-Benz หรือว่า อ่าสีของรถ รถมีสีอะไร เช่นสีแดง สีเขียว อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ อันนี้ก็คือก็คือคุณสมบัติของรถ แล้วก็ส่วน behavior หรือพฤติกรรม ก็คือรถมันสามารถวิ่งได้ อันนี้ก็คือเป็นพฤติกรรมก็คือเหมือนรถมันเคลื่อนที่ได้ มันวิ่งได้ก็เป็นพฤติกรรมของวัตถุ อันนี้คือเวลาเราจะเขียนคลาสรถเนี่ย เราก็จะมองแล้วว่าคุณสมบัติมันมีอะไรบ้าง พฤติกรรมที่มันทำได้มันทำอะไรได้บ้าง อันนี้ก็คือหลักการของ Object นะครับ อย่างเช่นถ้า ตัวอย่างใกล้ๆตัวเราก็คืออย่างเช่นเราเป็นนิสิตนักศึกษาเนี่ย เราก็สมมุติเราจะสร้างคลาสนิสิต เราก็สามารถสร้างคลาสนิสิตเราก็มองว่านิสิตมีคุณสมมี attribute หรือว่าคุณสมบัติอะไรบ้าง อย่างเช่น นิสิตต้องมีชื่อ ต้องมีรหัส ต้องอมีเกรด อย่างนี้เป็นต้นนะครับ อันนี้ก็คือคุณสมบัติ ส่วนพฤติกรรมนิสิตทำอะไรได้บ้าง นิสิตก็สามารถสอบได้ สามารถเดินมาเรียนได้ สามารถ ทำข้อสอบ ทำ โปรเจกต์ต่างๆได้ อันนี้ก็คือพฤติกรรมของนิสิต คือพยายามมองสิ่งที่เราจะเขียนให้เป็นวัตถุ ที่มันมีอยู่จริง ก็จะทำให้การเขียนนั้นง่ายขึ้นนะครับ อันนี้ก็คือจุดเด่นของ โอ โอ พี แล้วก็ในปัจจุบันเนี่ย การใช้ โอ โอ พี เนี่ยค่อนข้างแพร่หลายมาก อย่างเช่น การเขียนแอป iPhone การเขียนแอป iPad ก็ใช้ Objective C Objective ก็คือชื่อก็บ่งบอกว่ามันใช้ Object นั่นเองนะครับ อันนี้ก็ ส่วนในปัจจุบันก็เป็นที่นิยม อ่าเราก็มาดูนะครับ อันนี้ก็คือพี่พูดไปแล้วว่า Class ประกอบด้วยต้องอันนี้ต้องต้องเข้าใจดีๆครับ คือประกอบด้วยคุณสมบัติแล้วก็พฤติกรรม อันนี้ก็คือสำคัญมาก ต่อมานะครับก็มาดูการประกาศ Class การประกาศ Class เราก็จะใช้คำว่า public class แล้วก็ตามด้วยชื่อ class นะครับ แล้วก็ปีกกาเปิดปีกกาปิด เพื่อบอกว่าเพื่อบอก scope ของ class ว่า class เรายาวถึงไหนนะครับ แล้วก็ภายใน class เนี่ยก็จะประกอบไปด้วย instance variable เราก็จะมาดูกันว่ามันคืออะไรนะครับอ่าก็ส่วนข้างหน้า class จะเห็นว่ามีคำว่า public อันนี้ก็เดี๋ยวเราจะมาเรียนกันในเรื่องนี้อีกทีหนึ่ง ซึ่งมันมีค่อนข้างเยอะ public ก็คือหลักๆก็คือมี public มี protected แล้วก็มีอ่า private นะครับ อันนี้ก็คือหลักๆที่ใช้กัน ก็ public เป็นการบอกว่า class เราเนี่ยประกาศเป็นสาธารณะ ก็คือเป็น public ก็คือคลาสอื่นๆสามารถมองเห็น แล้วก็เรียกใช้งานได้ อันนี้คือการประกาศ public เพราะนั้นการที่เราจะประกาศเป็น public เนี่ย เราต้องมั่นใจว่าเราสามารถให้ยอมให้คนอื่นเนี่ย access หรือว่าเรียกเรียกใช้คลาสเราได้ ซึ่งคลาสเราจะต้องแบบไม่มีความลับอะไรมากมาย ถ้าอย่างเช่น ถ้าสมมติคลาสเรามีความลับต่างๆเนี่ยที่ไม่อยากให้คนอื่นเห็น อย่างเช่นเลขเลขบัตรเครดิตอย่างเงี้ย เราอาจจะประกาศเป็น private แทน เพราะว่าไม่ต้องการให้คลาสอื่นมายุ่งกับคลาสเรา หรือว่าไม่ต้องการให้คลาสอื่นมาเรียกใช้คลาสเรานะครับ อันนี้ก็คือการประกาศคลาส ต่อมานะครับ การสร้างวัตถุ ถ้าจะเปรียบระหว่างคลาสกับวัตถุนะครับ คลาสก็คือเหมือนเหมือนแบบพิมพ์ เหมือนแม่พิมพ์ อย่างเช่น พี่จะสร้างนิสิต คือสร้างคนขึ้นมาหลาย ๆ คนเนี่ย ก็คือเป็นนิสิตเนี่ย หรือว่านักศึกษาเราก็สามารถสร้างคลาสนิสิตนักศึกษา หรือว่าให้ชื่อมันว่า student class student ได้ เสร็จแล้วเรามาสร้าง object ของ class student อย่างเช่นพี่ก็สร้างคนนายกขึ้นมานายกก็เป็น object ของ class student ซึ่งนายกเนี่ยที่สร้างขึ้นมาเนี่ยเป็น object มันต้องมีคุณสมบัติตามที่เราประกาศในคลาส อย่างเช่นคลาสเราประกาศว่าวัตถุที่สร้างในคลาสนิสิตนักศึกษาเนี่ยต้องมี หนึ่ง ก็คือมีชื่อ สอง มีรหัส สาม มีเกรด เพราะฉะนั้นนายกที่มาประกาศเป็น object เนี่ยก็ต้องมีคุณสมบัติตามที่คลาสเราประกาศไว้ ก็คือนายกก็ต้องมีชื่อว่าฉันชื่อนายก ฉันได้เกรดเท่านี้เป็นต้นนะครับ อันนี้ก็คือต้องมีคุณสมบัติตามที่คลาสเราประกาศไว้ แล้วก็พี่ก็สามารถสร้าง Object เพิ่มได้อีกอย่างเช่น สร้างนายขอ ชื่อว่านายขอมีคุณสมบัติก็คือ ก็ชื่อแล้วก็เกรด สามจุดห้า อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ อันนี้ก็เป็น Object อืมก็อย่าสับสนระหว่าง Class กับ Object นะครับ Class ก็เหมือนกับแม่พิมพ์ แล้วก็สามารถพิมพ์ Object มาได้หลายๆตัวนั่นเอง อืม ทีนี้การสร้าง Object หรือว่าวัตถุ เราจะใช้คำว่า new แล้วก็ตามด้วยชื่อ class แล้วก็จะใช้วงเล็บนะครับ แล้วข้างในก็คือเป็น argument หรือว่าค่าต่างๆที่เราจะใส่เข้าไป อันนี้ค่าที่จะใส่เข้าไปนี้ก็จะดูตาม class ที่เราสร้างขึ้นว่า class ที่เราสร้างขึ้นเนี่ยเราระบุเรารู้เราระบุหรือเปล่าว่าต้องการค่าอะไรบ้างในการสร้างสร้าง object นะครับ ถ้าสมมุติเราไม่ระบุในวงเล็บก็จะไม่มีอะไรเลย ก็จะเป็นวงเล็บเปล่าๆ แต่ว่าถ้าเราระบุว่า จะสร้าง object เนี่ยเราต้องการ ไอ ดี ของนักศึกษานะ เราก็ ใส่ ไอ ดี เข้าไปเป็น argument นะครับ ซึ่งพี่ใช้คำว่า argument list เพราะว่าอาจทำได้มากกว่าหนึ่งตัวก็ได้ อันนี้ก็คือ constructor นะครับ constructor ก็ คล้ายกับ method ก็คือเป็น method ที่มีชื่อเดียวกับ class ถ้าจะเรียกง่ายๆนะครับ ก็คือ อย่างเช่น public class ตามด้วย class name สมมุติพี่ให้คำว่า class name พี่จะสร้างเป็น class A นะครับ ก็เขียนไปเลยว่า public class A แล้วก็ ปีกาเปิดปิด แล้วก็ข้างในนะครับก็จะประกาศ method ขึ้นมา ซึ่งมีชื่อเดียวกับ class ที่สังเกตก็คือ constructor ต้องมีชื่อเดียวกับ class เท่านั้น เท่านั้นนะครับ อย่างเช่นพี่จะประกาศเมื่อกี้พี่สร้าง class A ไปแล้วจะสร้าง constructor พี่ก็ใช้เลยว่า public void แล้วก็ชื่อ ชื่อ class ก็คือเป็น A แล้วก็วงเล็บเปิดวงเล็บปิด แล้วก็ปีกกา ส่วนข้างในก็อาจจะทำ statement ต่างๆ ก็ทำคำสั่งต่างๆ อะไรก็ได้ว่ากันไปนะครับ ก็ constructor หน้าที่ของมันก็คือ การ การกำหนด ค่าให้กับ attribute หรือว่ากำหนดค่าให้กับคุณสมบัติของ class อันนี้คือที่สำคัญที่สุดของ constructor ก็คือกำหนด ค่าให้กับ attribute นั่นเอง นะครับ ก็ constructor จะถูกเรียกเมื่อไหร่ constructor จะถูกเรียกเมื่อ เมื่อสร้าง object ก็คือเมื่อมีคำสั่ง new เท่านั้น เพราะฉะนั้นถ้าสมมติพี่ใช้คำว่า new แล้วก็ตามด้วยชื่อ class ก็หมายถึงว่าพี่กำลังสร้าง object อันเนี้ยเมื่อไหร่ที่สร้าง object มันจะ ถูก constructor จะถูกเรียก นะครับ Constructor จำเป็นต้องมีไหม คำตอบก็คือ ไม่จำเป็นต้องมี เพราะว่า constructor ถ้าไม่มีนะครับ ก็คือมันจะใช้ default constructor default constructor ก็คือเราไม่จำเป็นต้องสร้าง constructor ขึ้นมา แต่ว่าตัวโปรแกรม Java เนี่ย มันสร้างให้เราเองอัตโนมัติ ถ้ามันสร้างให้เราเองแปลว่ามันจะกำหนด มันจะไม่กำหนด attribute อะไรให้เราเลย ก็คือคุณสมบัติต่างๆ มันจะไม่กำหนดให้เราเลย อย่างเช่น ถ้าเป็น int ค่า int คุณสมบัติสมมุติเกรดเป็น double ใช่ไหมครับ ก็มันก็จะใส่เป็น ศูนย์จุดศูนย์ ให้เรา ก็คือเป็น default ของ Java ถ้าเป็นชื่ออย่าง string ใช่ไหมครับ มันก็จะประกาศเป็น null string null ก็คือเป็น double quote เปล่าๆให้เรา อันนี้ก็คือเป็น default constructor นะครับเดี๋ยว อีกอันหนึงก็คือการกำหนด class class มีอยู่ สอง ประเภทใหญ่ๆ class อันแรกก็คือ non execute ก็คือ class ที่ไม่มี method ไม่มี main method นะครับ class ที่ไม่มี main method แปลว่าเป็น class ที่เราสร้างขึ้นมา เพื่อให้ class ประเภทอีกประเภทหนึ่งเรียกใช้งานนะครับ มันไม่สามารถรันตัวมันเองได้ มันต้องให้ class ที่มี main method เป็นตัวรันมัน อันนี้ก็คือ class non execute คือมันไม่ มันไม่ทำการ execute นั่นเอง แล้วก็อีกประเภทหนึ่งที่พี่พูดไปก็คือ execute ก็คือเป็น class ที่ใช้ในการ execute หรือว่าใช้ run ก็คือ class ที่มี main method อันนี้ก็เหมือนภาษา C นะครับ พอกด run หรือว่า execute โปรแกรมเนี่ย มันจะตัว Java เนี่ย มันจะวิ่งหาวิ่งหา class ที่มี main method แล้วมันจะทำงานใน method ใน main method เสมอนะครับ ก็ class ที่มี main method เรียกอย่างหนึ่งว่า test class นะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นชื่อเรียกเฉยๆ ก็จริงๆเราอาจจะตั้งชื่อ class ที่มี main main method เป็นชื่ออื่นก็ได้ ไม่จำเป็นต้องเป็นชื่อว่า test แต่ที่เขาเรียกกันว่า test เพราะว่ามันใช้ในการรันนั่นเอง ก็คือเหมือนรัน test โปรแกรมได้อะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็หมดแล้วนะครับ ก็มาลองดู วิธีการสร้าง อันดับแรกก็คือวิธีการสร้างคลาส พอพี่ new project มาเหมือนเดิมนะครับ เหมือนทุกๆโปรเจกต์ที่ผ่านมา พอ new มาแล้วมันก็จะได้ได้อย่างภาพตอนนี้นะครับ อันนี้ก็คือจะสังเกตว่า คลาสที่เราสร้างที่ Java สร้างให้เราเนี่ย เราใส่ชื่อไปว่า Java class ห้า มันก็จะสร้างให้เราเป็นชื่อคลาสไปเลยนะครับ ที่เราใส่ชื่อเป็นโปรเจกต์ไป มันจะสร้างให้เราเป็นชื่อคลาสไปเลย ก็เป็น Java class ห้า ซึ่งใน Java class ห้า เนี่ย มันมี main method นะครับ อันนี้ก็คือ main method จะเห็นว่าเราจะเรียก class นี้ว่าเป็น test class ก็ได้นะครับ แต่ว่าเราสามารถสร้างเป็นชื่ออื่นๆได้ ไม่จำเป็นต้องชื่อว่า test อ่ะอันนี้ก็คือ main method เดี๋ยวพี่จะลองสร้าง class อีก class หนึ่งนะครับ ก็วิธีทำก็เราก็คือเราคลิกขวานะครับ new Java class ก็กดเข้าไปนะครับ ก็ใส่ชื่อ class เข้าไป เช่นที่พี่ยกตัวอย่างไปเป็น student การประกาศ class นะครับ เราจะนิยมให้ชื่อที่นำหน้าเนี่ยเป็นตัวใหญ่เสมอ อันนี้เป็นหลัก formal รู้กันนะครับ ก็คืออาจจะไม่จำเป็น คือมันไม่ได้ผิดหลัก syntax แต่ว่าเป็นที่นิยมในหมู่โปรแกรมเมอร์หรือว่านักเขียนโปรแกรมทั่วไปเนี่ย เป็นที่รู้กันว่าคลาสต้องขึ้นต้นข้างหน้าว่าเป็นตัวใหญ่เสมอ ถ้าใครที่แบบไม่ได้ขึ้นต้นเป็นตัวใหญ่เนี่ย ก็อาจจะแบบ อ่า มันก็ไม่ผิดแต่ว่ามันจะเชย แล้วก็เราก็แบบพอไปอ่านเนี่ย เขาก็จะแบบ เออ คนนี้ไม่ไม่ค่อยแบบ professional อะไรเท่าไหร่อะไรเงี้ยครับ ก็เพราะฉะนั้นก็ให้ตั้งข้างหน้าเป็นตัวใหญ่นะครับ อืม อย่างเช่น student ก็ S ตัวใหญ่ ก็กด finish